สวัสดีครับรหัสดาวเจ็ดแปดรายงานตัวครับเราจะมาช่วยชี้ช่องบอกช่วงเวลาวิเคราะห์กันไปตามรหัสดาวเพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจและเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะครับฝากกดแชร์กดไลค์ฝากกดติดตามแล้วก็อย่าลืมติดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคำทำนายในเดือนต่อไป ในเดือนนี้มีบริการตรวจสอบลัคนาราศีให้ฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับมีขั้นตอนง่ายๆดังนี้นะครับขั้นตอนที่หนึ่งเพียงท่านส่งวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดแล้วก็จังหวัดที่เกิดนะครับไว้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับขั้นตอนที่สองก็แอดไลน์ของท่านมาที่ ไลน์ at star เจ็ดแปด นะครับ S T A R เจ็ดแปด ทักเข้ามาครับแจ้งชื่อของท่านนะฮะจะทยอยตอบลัคนาราศีและส่งรูป ดวงชะตาของท่านไปทาง ไลน์ at star เจ็ดแปด นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆครับทำให้ครบทั้งสองขั้นตอนนะครับ สำหรับชาวลัคนาราศีกันนะครับในเดือนพฤศจิกายนนี้ช่วงนี้งานที่ได้จะเป็นงานเร่งงานด่วนนะครับสู้ราคาค่าตอบแทนนะครับ การเงินเนี่ยครับอาจจะมีติดขัดไปบ้างนะครับแต่ก็ยังถือว่าได้อยู่นะยังจัดว่าได้อยู่นะครับ สุขภาพของญาติผู้ใหญ่เนี่ยก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับในช่วงนี้ มาว่ากันเรื่องการงานก็แล้วกันนะครับการงานที่ได้รับในช่วงนี้เนี่ยมักเป็นงานในแบบที่แข่งกับเวลานะครับงานเร่งมากนะครับงานเร่งมาก งานด่วนจัดๆนะฮะลูกค้าต้องการทันที นายนะฮะต้องเตรียมวาระประชุมด่วน คนที่สั่งก็เป็นคนคุ้นเคยกับท่านนั่นแหละครับจะปฏิเสธก็พูดยาก รับได้ทำได้นะครับแต่ต้องประเมินราคาให้สูงกว่าปกติไว้สักหน่อย หรือขอค่าตอบแทนเผื่อเอาไว้บ้าง เนื่องจากมีโอกาสที่จะมีข้อบกพร่องแบบทำครึ่งเสียครึ่งเสียเลยนะครับ ทำไปแล้วต้องรื้อทำใหม่อะไรทำนองนี้ เพราะว่าคิดราคาตามปกติเนี่ยถ้าเกิดมันรวมกับไอ้ที่เสียหายไปแล้วเนี่ยนี่แทบไม่ได้อะไรเลยนะครับหากเรียกเผื่อไว้บ้างเนี่ยยังพอจะได้อะไรบ้างนะฮะเพราะความยากของงานเนี่ยอยู่ในระดับที่ถือว่ามากทีเดียว ไม่รับก็ไม่ได้นะครับนะฮะแต่ต้องรู้จักพูดต่อรองและตกลงอะไรกันแล้วเนี่ยนะฮะก็ขอให้ทำกันเป็นบ้านเป็นเหมาะนะครับ เอา เอาไว้ว่ามันไม่งั้นเนี่ยมันจะผิดใจกันนะแล้วนะเดี๋ยวมันจะกินใจกันเปล่าๆนะครับในภายหลัง ลองพิจารณาดูดีๆนะครับ ช่วงนี้นะครับมีเกณฑ์ญาติผู้ใหญ่นะฮะที่จะมีโอกาส เจ็บป่วยนะฮะ หรือได้รับอุบัติเหตุยังไงก็ดูแลกันใกล้ชิดหน่อยก็ดีนะครับอะไรที่มันกีดขวางทางเดินนะฮะเราจับที่เพิ่มได้พื้นที่ดูนี้ถ้ามันจะลื่นอะไรที่นี้ไปแก้ไขซะ โอกาสที่จะบาดเจ็บโดยไม่คาดฝันเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเกี่ยวข้องกับ เออ กับแข้งกับขานี่แหละครับระวังไว้หน่อยก็ดีนะครับเป็นไรมาค่าใช้จ่ายในการรักษาในบางทีสูงกว่าเงินที่ใช้ในการป้องกันดูแลซะอีก บุตรบริวารช่วงนี้ก็นะฮะดีฮะจะขยันขันแข็ง นะฮะแต่ขยันขันแข็งในทางที่เรียกว่าลดลง <laughs> อันนี้นะฮะต่อบางทีก็ต้องเหมือนกับต้องเข็นต้องลากกันเลยทีเดียวนะฮะขยันขันแข็งครับแต่ขยันขันแข็งลดลงนะฮะ การเงินก็มีติดขัดนิดหน่อยครับแต่ก็ยังได้อยู่อาจจะเป็นไปในลักษณะที่บอกโอนช้าหรือก็ผลัดเวลาไปบ้าง แต่ก็ยังได้ครับยังได้นะฮะไม่ไม่ต้องกลัวว่าเขาเขาจะเบี้ยวนะฮะเพียงแต่ว่าจะโอนช้าสักหน่อยนะฮะ แล้วที่ทีนี้เนี่ยเวลาที่โอนช้าเนี่ยแล้วเราต้องรอเนี่ย ระหว่างที่เรารอเนี่ยเราก็ต้องออกค่าใช้จ่ายไปก่อนเนี่ย เวลาได้มามันก็เลยเหมือนกับว่าเราได้แค่ครึ่งเดียวนะฮะก็ความรู้สึกมันก็จะเป็นคล้ายๆประมาณอย่างที่ผมพูดให้ฟังเนี่ยแหละครับดังนั้นเนี่ยก็ดูแลจัดแจงจัดการเอานะครับว่าเราจะเตรียมตัวกันประมาณไหนอย่างไรดีนะครับ ก็โดยสรุปแล้วในเดือนนี้นะครับพฤศจิกายนนะครับงานมีครับแต่ว่ามันเป็นงานเร่งแล้วก็งานยากทำได้ครับท่านยังทำได้อยู่เงินอาจจะติดขัดบ้างนะครับแต่ยังไงก็ยังมีโอกาสได้นะครับแล้วก็ระมัดระวังเรื่องญาติผู้ใหญ่เอาไว้หน่อยนะครับโปรดเมตตากดแชร์กดไลค์แล้วก็กดติดตามนะครับคอมเมนต์มาเป็นกำลังใจในการทำคลิปในเดือนต่อไปด้วยครับรหัสดาวเจ็ดแปดสวัสดีครับ